ยุคของเรา ดวงจิต 8,000 ล้าน ลงมายุคเดียวกับเรา ขึ้นมายุคเดียวกับเรา เพื่อนเรามีทั้งลงมาจากสวรรค์ มีทั้งผุดขึ้นมาจากนรก เพิ่งพ้นมาจากเปรต และจากคนสู่คน มีหมดเลยเพื่อนเรามีจากทั้งที่ต่ำมา ที่สูงมา ดังนั้นเพื่อนเราที่ต่ำมาอาจจะยังไม่ได้รับการ ฟังธรรม ยังทำอะไรผิดๆคิดอะไรไม่ถูกอยู่ ส่วนเพื่อนเราดีๆก็มี เทวดาลงมาสร้างบารมี พรหมลงมาสร้างบารมี แต่พวกเราทั้งหลายล้วนแต่ รังเกียจทุกข์ ประสงค์สุขด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีใครสาปแช่งตัวเอง ขอให้ฉันทุกข์ตลอดไป ฉันที่มาเกิดเพราะต้องการจะทำทุกข์ให้มันหมดไปทั้งนั้น หมดจากใจเรานะมันไม่ได้หมดไปจากจักรวาล ทั้งที่เรามาเกิดอยู่ในสถานที่ที่มันมีทุกข์ แต่เราสามารถ อยู่กับทุกข์นี้โดยไม่ทุกข์เลย เขาเรียกคนเหนือทุกข์ นะทุกข์นั้นมันมีเกิดมายุคไหนก็มีทุกข์ ถ้ามาบนโลกใบนี้นะ แต่ว่าเราจะอยู่กับทุกข์นั้นน่ะ ได้อย่างไร โดยอยู่เหนือมัน เราเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นของปกติของโลกใบนี้ นั่นก็เลยวันหนึ่งก็คอยดูเอาอ๋อนี่ทุกข์อย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เองที่เรียกว่าสุขประเดี๋ยวประดาว ชั่วครั้งชั่วคราว สุขตอนอิ่ม 4-5 ชั่วโมงหิวอีกแล้วเอ้าสุขหายไปอีกแล้ว เที่ยงไม่มีอะไรจะกิน ทุกข์แล้ว เย็นนี้จะกินอะไรอู้ทุกข์ในอนาคตเนี่ย กลัวว่าเย็นนี้จะไม่มีกิน ทุกข์ล่วงหน้าก็ได้หรือได้ ทั้งที่ปัจจุบันอิ่มอยู่นะทุกข์ไปล่วงหน้าแล้ว เช้าดีอิ่มก็จริงอ่ะแต่เย็นนี้ยังไม่รู้อนาคตเลยอ่ะ ตังไม่มี นะ อันนี้ เป็นการคิดอย่างไร ที่จะทำให้เรา ไม่ทุกข์ มันอยู่ที่ทฤษฎีในการนึกการคิด ถ้าเราเข้าใจความจริงของมัน มันจะไม่ทุกข์ เป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่เราแกล้งนะ เราแกล้งอย่าไปรู้มันแกล้งลืมมันไปเฮ้ยถึงว่ามันไม่หายทุกข์ นั้นต้องให้เหตุผลมันจริงๆกายแกหิวเหรอ ฉันก็อยากให้แกได้กินนะ แต่มันไม่มีหมู่บ้านคนน่ะ มันไม่มีที่ให้บิณฑบาต ฉันไม่ได้ต้องการจะแกล้งจะทรมานแกหรอกนะ เพราะแกพังนี่ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ต้องหาที่อยู่ใหม่แต่บอกเอา ในเมื่อมันไม่มีอ่ะไม่มีก็ไม่มีเนาะ เนี่ย คุยกับตัวเอง อย่าไป มันไม่เถียงสักคำเลยก็แล้วแต่ แก แต่ให้รู้ไว้นะ ที่ไม่ได้กินวันนี้ ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งแก ไม่ได้ทรมานอะไรแกละ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินนะ ปะเลาะมันไปเรื่อยๆ โอ้ เพื่อนจริงๆเราเลย เพื่อนที่ซื่อสัตย์จริงๆคือกาย เพราะฉะนั้นเรามาอาศัยอยู่ในกาย ที่ดีที่สุดแล้วนะ เป็นเพื่อนที่รักเรามากเลยนะ ไปไหนไปด้วยอ่ะ เราอยากจะไปไหน พาไปแล้วขา อยากจะหยิบจะจับอะไรยื่นออกไปให้แล้วแขน อยากจะเห็นอะไรเปิดเปลือกตามาสิ ให้เห็น อยากจะได้ยินเสียงเหรอเอาให้มาแล้วหูไง เนี่ย มีอุปกรณ์ให้ยืมครบแล้ว ไม่เคยคิดค่าเช่าค่าจ้างด้วย ฟรี เบิกตาดูได้ฟรี เปิดหูฟังได้ฟรีได้ยินหมด จะเป็นเสียงต่างๆนานาเสียงที่พึงใจไม่พึงใจ ก็แยกเอาเอง แยกเอาเองนะ เนี่ย กายกับจิตนี่ คนละส่วน แต่มันก็เกื้อกูล สงเคราะห์ ซึ่งกันและกันมาก นี่เขาเรียกแยกรูปแยกนาม ก็คือแยกกายแยกจิตมันคนละคนกัน จิตไม่เคยตาย กายเท่านั้นพัง ทุกกายต้องพัง แต่จิตไม่เคยตาย เมื่อกายพังขอบใจนะ ที่ให้อาศัย ได้ทำความดีตั้งหลายอย่างในชาตินี้ ขอบใจมาก แต่ฉันจะต้องไปต่อ ไปทำความประสงค์ให้สำเร็จ ฉันกะจะไม่กลับมาใช้แกอีกแล้วกายชนิดเนี้ย แกก็เหนื่อยไปกับฉันด้วย ใช่ไหมจริงๆแล้วฉันใช้แกนะฉันหวังที่ว่าจะไม่กลับมาใช้แกอีก แกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง ฉันจะไปใช้กายที่มันถาวรนะจะหากายถาวรอยู่ นิพพานกาย ฉันจะพยายาม สัมมาวายาโม แปลว่าพยายามชอบ หนึ่งในมรรคองค์แปด มรรคคือทาง มรรคามรคาคือทาง ทางที่จะเดินไปสู่นิพพาน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา อาชีโวสัมมากัมมันโตสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายโมนี่นะแปดอย่างนี้แหละ คือ การกระทำทางนี้มันจะอยู่ที่ไหน อยู่ในใจทั้งหมดเลย จิตใจเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้อง เห็นยังไงอะถูกต้อง เห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เห็นว่าบุญมีบาปมีผลของความดีนั่นแหละเรียกว่าบุญ ผลแห่งกรรมดีเรียกว่าบุญผลแห่งกรรมชั่วเรียกว่าบาป ทำชั่วได้ชั่วเห็นจริงคนทำชั่วแล้วติดคุกติดตาราง เห็นคนทำดีได้รับคำสรรเสริญรับรางวัลรับโล่รับเหรียญ ได้รับคำยกย่อง เนี่ย อันนี้ดิบๆเรียกว่าสดๆคือตอนเป็น เห็นความมีความเห็นอย่างนี้ ถือว่าเห็นถูกแล้วล่ะ เขาเรียกสัมมาทิฏฐิ ภาษาราชการว่างั้น สัมมาสังกัปโปคิด สังกัปปะแปลว่าคิด คิดชอบ อย่างคิดนึกอะไรอยู่ในจิตในใจโอ้คิดอยากจะพ้นทุกข์ถูกละคิดดีคิดดี คิดจะเมตตาสงเคราะห์กรุณามุทิตาอุเบกขา เพื่อนร่วมโลกทั้งหลายด้วยกัน คิดถูกละ ไม่คิดอิจฉาริษยาคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรคิดถูกละ เนี่ย มันเป็นความรู้สึกนึกคิด จากจิตจากใจทั้งนั้นเลย สิ่งที่จะทำให้นิพพานนะ ไม่ต้องไปซื้อไปหาอุปกรณ์อะไรที่ไหนหรอก มันอยู่ที่ระบบการนึกคิดของเราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปหรือยัง สิ่งที่ประสงค์จริงๆนั่นคือถ้าปักธงไว้ตรงว่าต้องการอยากจะพ้นทุกข์ ไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิด นั่นก็ถือว่าคิดไว้ ยอดเยี่ยมแล้วนะ แต่จะถึงเมื่อใด ไว ภายในชาตินี้ช้า ชาติต่อๆไป อันนั้นขึ้นอยู่กับสัมมาวายาโมอย่างที่บอก ความพยายาม มีความพยายามเพียงพอไหม หนักไม่เอาเบาถอย เบาไม่สู้โอ้อย่างนั้นก็ คงจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆยากหน่อย จริงๆถ้ามีทฤษฎีมีสุภาษิตประจำตัวไว้ว่า เหตุที่เกิดมาชาตินี้มาทำอะไร มาสู้ ฉันจะเกิดมาสู้ จะสู้กับอุปสรรคสู้กับมารทั้งหลายสู้กับความชั่วทั้งปวง ในที่ที่มาเกิดนี้คือโลกมนุษย์ จะทุกข์ขนาดไหนก็สู้แค่ตาย จะลำบากขนาดไหน ก็แค่ตาย จะสุขมากสุขไม่ไม่จริงครับ ก็สุขแค่ตายนะ หลังจากนั้นที่ สำคัญยิ่ง เพราะในเมื่อมีทฤษฎีอยู่แล้วว่าฉันเกิดมาสู้ มันก็จะหายกลัว ไม่กลัว ไม่กลัวอดไม่กลัวไม่มีกิน ไม่กลัวตาย ไม่กลัวป่วย ไม่กลัวว่าจะ ไม่มีตังค์ไม่มีอะไร นักสู้ สู้โดยไม่มีตังค์เลยอยู่ในป่าในเขาอะ มีบาทกับกด ชุดนักรบก็โอ้โหมาลุมมาตุ้มเลย ภาพ มันเก่ามันเปื่อยถึงขนาดยังกับปีศาจคุกฝุ่นที่ท่านเคยตรัสไว้พระพุทธเจ้า ไม่ได้ย้อมเอาย้อม สีโอ้ยสีกระป๋องไม่มีอะเปลือกไม้ ไม่ยอม ยางไม้มันจะไปจับผ้าให้แน่นขึ้น กลิ่นของเปลือกไม้ต้นไม้ต่างๆมันจะทำให้ไม่เหม็นสาบเหม็นสาง ชุดนักสู้ ตั้งแต่โบราณกะบัณฑิต เป็นชุดแบบนั้นนะไม่มีอีโอ ไม่มีคอมแบท ไม่ได้กันหนามกันอะไรเลยตีนเพียวๆ หนังเหยียบพื้นไว้โอ้ฤดูร้อนก็ร้อนอ่ะ ยางมาต่อยเดือดปุดปุดปุดก็ต้องเดินน่ะ <laughs> เข้าป่าเข้าดงโอ้ยบิณฑบาตนี่ลูกหลังบ้างอะไรบ้างค่อยๆย่องอยากกินนะ ทนหน่อยนะแก <laughs> จนกระทั่งมันหนาเลยว่า หนาปึ๊กเลยโอ้โหเหยียบน้ำหักเลยแต่เนี้ย นะชุดนักรบ ชุดนักสู้ ของพุทธเจ้า รับพร พรที่เราได้ให้ แก่สมณะ พระชี นักรบทั้งหลายเหมือนกัน ผู้ดำเนินรอยตามพระบาทของพระศาสดา บุญกุศลจากการให้มีอยู่ ขอจงสำเร็จผลแด่ท่านผู้ให้และ ญาติ ที่ล่วงลับก็ดีที่มีชีวิตอยู่ก็ดีแต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาให้เหมือนกับเราในเช้านี้ จงมีสิทธิ์มีส่วนในผลบุญนั้น เราคิดอยู่อย่างนั้นหลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษา โบราณ ยะถาวารีวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุปาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง